รถเอามาเป็นห้าดอกไม้แห่งนี้เห็นละ พ่อบุญชู ยาศรี พ.ศ. 2511 อย่างไดฮัตสุ ไดฮัตสุที่ไปขึ้นดอยสุเทพนะ 45,000 ซื้อผ่อน จ่ายงวดเดือนละพันป๋าย ไปจากพะเยาไปเชียงคำ เปิ้นสงสาร สงสารรถเปิ้น เปิ้นบ่หื้อขาย ขอก็บ่หื้อ ซื้อก็บ่ขาย นี่รถมันซื้อมาปี๋ 11
10 ปี
ดิน ที่เขาขายตี้ดิน เขามาสร้างบ้านหั้นกา